ไปไหนแบบกลัวระแวงเจอพวกรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เสียเสียไม่ได้ไม่ใช่รุ่นใหญ่เหรอ
ยังครับพี่ยังเพิ่งเริ่มอะเหมือนไม่ได้ยังไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่ถามว่าเขาดีไหมเขาดีขึ้นเรื่อยๆคนไม่ได้แบบอายุน้อยครับพี่แบบเหมือน
อืม อันนี้คือต่อแบบเอาคนใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
งั้นก็รับแต่ปีศาจเข้าเลยดิ
ไม่มีเลยครับพี่มีแต่แบบ
อืม
คนที่แบบมีเวลาโตแล้วอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ไม่เหมือนที่เราเคยเจอถ้าเราเคยเจอก็จะเป็นพวกเดิมพันเนาะ
อ๋อมีเวลา เน้นแบบว่า อืมจะหายากนะแล้วพวกเดิมพันแบบเอามาอยู่กับเราแบบ
อืม แล้วมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้เลยอะ
โห อ่าใช่ใช่ เป็นไปไม่ได้เพราะที่ผ่านมา
ลองแล้วใช่ไหม
เมื่อก่อนอ่ะพวกไอมอนไอเฟนดีพวกไอจินอ่ะมันโหดแต่มันไม่มีเวลาเราต้องเข้าใจมันอ่ะเพราะเราอยากให้มันอยู่อ่ะถ้าแข็งมากเกินไปมันมันก็อยู่กับเราไม่ได้อะ
อืม เก่งแต่ว่าไม่มีเวลาให้เฉยมีถ้าเรียกก็คือมาถูกไหมแต่ว่าแบบถ้าแบบเวลาปกติก็อาจจะไม่ได้มาเห็นหน้าอะไรเงี้ย
อืมกบอยู่นะนี่หว่าแต่แต่แต่หล่อจัดเลยนะใส่สูทดำ
อืม
ไอ้กบหล่อวะกบแจ็คหล่อวะ
เท่จัดเลย
เออเท่นะไม่คิดเลยจะมาใส่แบบแต่มาได้
ใส่ตอนนี้ดีกว่าพี่ใส่ใส่ตอนอุ้มน่าจะเละโดนลากไปลากไปกอกหู
อืม
อืมทำไมผม
แล้วตั้มอยู่ไหนอ่ะพี่ลองโทรหาฮัลโหลครับ <laughs> สวัสดีครับแหมไม่ยินนานเราอยู่ไหนนะน้องเดินกลางเหรอโอเคกลางกลางใช่ป่ะน้อง
แป๊บนึงครับ
โอเค
เอ้ยคุณนะครับคุณทุกของขวัญแล้วก็ทุกการกดหัวใจด้วยนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณสำหรับผู้ช่วยนะครับสวัสดีครับ
เราแจ็คเอางี้ไป ไปใช้ไหมน้อง พี่มีอันนี้อยู่นะ
โอ้โห
ฮะเอาไปใช้ไหมน้อง
เฮ้ยพี่เกตเหรอ
ครับ
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดียว
สวัสดีครับพี่เกตพี่เกตมีไวเบสเก่าสักแท่งไหมพี่อันเก่าอ่ะ
ไม่ ไวเบอยู่ที่รามหมดเลยอะพี่เอาให้รามลองถามให้รามอ่ะ
อัน อ๋อพี่รามมาเล่นเนี่ยแล้วพี่เกตมามาเล่นมาเล่นแก๊งไหนเนี่ยพี่
ใช่ ใช่ครับ ไม่ไม่ยังไม่ได้เล่นเลยครับไม่เล่นมาเดินใช่ครับใช่
มาเดินเล่นเหรอพี่
ครับ
โอเคครับพี่
ครับครับโอเคครับครับเนาะ แจ็คตั้มบอกเดี๋ยวตั้มมาหา
เออ
นะครับเดี๋ยวตั้มมาหาพี่เมื่อกี้พี่โทรไปละ
เออ เก็ต
อะ
ครับพี่
สวัสดีครับ
อ๋อน้องกำลังมาครับพี่
ใช่ครับใช่ แต่เอาจริงนะแปลก มองแล้วมันรู้สึกแปลกๆแต่ก็เท่อยู่ส่วนด
นึกว่าเขาแบบจะแบบกลับมาแล้วแบบโหดเลยอะไรเงี้ยผมก็มองเฮ้ยไม่ไม่มีคนไฟท์เลยเหรอแบบเริ่มอย่างนี้แล้วอย่างนี้เหนื่อยนะถ้าแบบนี้ไม่มีเดิมพันเลย มันถ้าฝึกตอนนี้มันไม่ทันอะ
ำอืม
ต้องมีสักห้าคนนะค้ำ
อ่ะใช่ งั้นพี่มาพี่มามามาแป๊บนึงแล้วมาเจอเจอเปียกมันเปียกก็บอกโปโลก็มามาทำแก๊งเหมือนกัน
เฮ้ยคุณนะครับ ขอบคุณหัวใจทุกอันเลยนะครับ อืม
ตอนแรกพี่คิดว่าเอออยู่กับแจ็คมั้งอะไรเงี้ยไม่ได้ถามน้องมากพี่มาแป๊บหนึ่งพี่ก็ไป
อ๋อ ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกการกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณของโซเชียลนะครับ
โหแต่ไม่เจอนานเหมือนกันนะตั้งแต่ที่ไปเจอที่โฮป
ใช่ครับพี่กรณ์อู้ของนู่นเลย
หาโฮปแล้วก็
ตอน นานเลยครับพี่นานหลายเดือน
มามานี่มีมีสาวยังเนี่ย
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
เหมือนเดิมเนาะเราแบบ
ใช่ครับ
ชายโสด
รอบนี้มากับคู่หูครับก็เลยต้อง เอาน้องไตเติ้ลไว้ก่อน
อ๋อน้องไตเติ้ล น้องเราเหรอมามากับ
เป็นเพื่อนกันครับพี่
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นคู่หูกันครับน้องไตเติ้ล
น้องไตเติ้ล ไม่เคยได้ยินนะไม่รู้เหมือนกันว่าแจ็คมีน้องชื่อไตเติ้ลด้วย
มาใหม่ครับพี่คู่หูมาใหม่ครับ เพิ่งเข้ามา
อืม ว่าไงครับ อะไรนะครับ
ขอโทษ
อ๋อครับครับไม่ไม่ได้ชนครับ
<laughs>
อันนี้แก๊งเทียร์เนี่ย
อ๋อเนี่ย
สวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีครับโอ้รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่แห่งสตาร์ทาวน์
ไม่ใหญ่ครับนิดไม่นิดนึงครับ พี่แจ็คสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ น้อง
เป็นไงบ้างตั้มสบายดีไหมน้อง
สบายดีครับผม พี่เกียรตินะครับ
อืม ก็สบาย
ได้ข่าวช่วงนี้ป่วยนะครับได้ยินมา
ใช่ใช่เพิ่งหายยังแบบยังไม่ค่อยดีเลย ไปหาหมอมาหมอบอกพักผ่อนน้อยบอกแก่แล้วพักผ่อนให้มันแบบ เยอะๆหน่อยไม่ใช่เล่นแต่เกมเขาพูดเงี้ย
อุ้ย
หมอบอก
แล้วฟังไหมครับ
ก็ก็
ไม่ฟัง
ก็ไม่ฟังก็มาเล่นพอเล่นเสร็จ
อ้าวสวัสดีครับพี่เกต
ก็ สวัสดีครับบอส
อันนี้ใครพี่แจ็คเหรอ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
คล้ายๆกับพอพอเราเล่นเกมใช่ไหมมันเหมือนกับเรายังหายไม่ดีอ่ะแล้วก็ฝืนมาแบบมานั่งแป๊บนึงมันก็ป่วยกะ ก็เลยเลยลองพักสักสามวันสี่วันแบบในพักเลย เป็นไงบ้างตั้มใน เห็นใน
ช่วงนี้ โดนไข่ตลอดเลยครับ
ใช่ครับไม่ไหวเลยครับ
โดนครับโดน
แต่อย่างว่าแหละเราเคยเล่นแต่สี่สิบมาเนาะใช่ไหม
ไฟไฟไม่ไหวครับจินไม้ไม่ออกเลย
จริงจริงจริง
อ่า
จีนยังยังติดหนึ่งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมเหรอ
อู้จริงจริงนะครับจริง
โอ้
อืม
ชอบแบบเขาไฟกันตรงกลางจีนออกข้างไปหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
แม่งก็เหมือนกันหมดอะเวลาลุมอะ ก็มาลุมคนเดียว
เรามีบอกให้เขาเอาเอาอาวุธนี้ออกเขายังไม่เอาออกให้พี่เลยพี่ไปสภามาน่ะ
<laughs> อาวุธไหนพี่
น่ะ นั่นเนี่ย
ข้างในอ่ะอู้
สวัสดีครับ
โอเค มันยิงตายปะพี่
มันยิงไม่ตายหรอก
จริงล้มอ่ะแต่ว่ายิงได้โคตร
ไม่มันไม่มีกระสุนแล้วกระสุนมันหมดไปแล้วตั้งแต่ที่แบบตอนนั้นยิงเล่นไป
ขายปูนแป๊บนึง
ก็เนี่ยแหละเข้ามาหาแจ็คแล้วก็แวะมาหาตั้ม
ครับพี่
เละเลยครับน้องตั้ม
อะไรนะพี่แจ็ค
น้องตั้มเละเลยช่วงนี้
ไม่เละครับไม่เละครับมันเป็นแผนของผมครับ
แน่หรอก ใช่ไหมตั้มมันคือแผนที่แบบว่าเรายอมแบบก้มหัวงอเข่าแล้วก็พุ่งทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ เขาเรียกว่าหยอกไก่ครับ ใช่ครับถูก
ไหวถ้ามีปืนไหวแน่นอน
ถ้าอะไรนะ
กว่าจะมีปืนอาจจะแย่ไปแล้วก็ได้ครับ
แต่ก็มีไม่ใช่เหรอหรือว่าไง
พี่เกตพี่เกตครับ
ผมว่า มีกว่าจะมีปืนก็น่าจะนานอ่ะเพราะตอนนี้
ว่าไงเจน
ยังไม่มีให้งานร้านเลยครับ
หมายถึงปืนเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ไอ้หมดความนิยมงัดร้านไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ระบบงานร้านเก่าไปแล้วหรือเปล่า
แต่งานร้านมันก็เหนื่อยอะถ้ามาทีอะผมว่า
มันห่อไปหรือเปล่า
แกงเยอะอะไรเยอะด้วย
เฮ้ยคุณของขวัญทุกชิ้นแล้วก็
พี่เกตมีเพลงปะ
เสียงเสียงพี่แจ็คเบามากเลยอะ
เราไปเปิดวิปเปอร์พี่
หรือว่าพี่วิปเปอร์
เพลงแจ็คเหรอเพลงแจ็คไม่มี
เปิดวิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์ วิปเปอร์วิปเปอร์
มีแต่ painkiller น้อง
สวัสดีครับ
แล้วตั้มมีอาวุธอะไรเพิ่มเพิ่มบ้างยังไงน้อง
อาวุธเหรอครับเหมือนเดิมนะครับไม้เบส มีไม้เบสครับผมมีไม้เบส อาวุธอาวุธมันยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามา
ไม้เบสที่มีสองอันในประเทศคู่กับไอเจกปะไอใครนะไอเจกอะนะแล้วไอเจกมันมันเออพี่เห็นไอเจกมันถืออยู่
ใช่ครับ ถูก
แต่มีอันเดียวในประเทศนะไม้เบสอะตอนเนี้ย
เอามาจากไหน
ในไฟท์ได้ได้ถือไม้เบสปะ
ไม่ได้ช่วยเลยครับ
น่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้ชนะเลยครับ
ไม้เบสเหรอ
ถูก ไม่งั้นนี่หรอครับไม่งั้นผมนี่แหละ
ใช่ครับอายุยี่สิบ สามครับผม
ไม่หรอก
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
อย่างว่าเนาะตั้มมัน เล่นสี่สิบมาบ่อยอะพอยี่สิบห้าเป็นใครใครมันก็ซนอะ ขนาดพี่ไปเล่นที่นู่นมันยังซนอะยังแบบล่อแร่อะตั้ม
ต้องต้องบอกอย่างนี้พี่ว่าอีกฝั่งที่ผมเล่นด้วยเขาก็เก่งอ่ะเพราะว่าสมมติตอนไปเดิมพันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็บางทีมันก็มันก็ผัดแพ้ผัดชนะ อะไรอย่างงี้ก็มีพี่รวมถึงตอนซ้อมแต่ตอนซ้อมมันก็ เล่นได้เล่นได้ออกกว่าที่เนี่ยแหละเพราะว่า มันเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
มันอยู่อยู่นี่แล้วมันมันมันไม่ลั่นกันอ่ะผมก็ไม่รู้มันอาจจะแบบ ต้องต้องรอดูกันไปก่อนมันก็ต้องรอแก้กันไป
อืม
ครับบอกอายุเหรอครับ
เออแต่ก็แต่ก็ไอ้นี่อยู่นะ มันเหนื่อยอยู่อ่ะยี่สิบห้าคนอ่ะ
เฮ้ยขอโทษครับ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 ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขนาดพี่พาน้องๆไปที่ดาวอ่ะ ยัง
ครับ
ยังโดนเทียร์ตบเลย
อยากเล่นอยาก
โอ้โหนานผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ไปด้วยเนาะ
อืม
ตอนไปทัก
นานแล้ว
ขอโทษครับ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 
แต่ชิลอยู่แล้วเชื่อดีเนาะสบายอยู่แล้วถ้ามันมันคือแผน
อย่า ตั้มลองซ้อมแบบยี่สิบเอ็ดดูไหมยี่สิบ ยี่สิบห้า
ได้พี่ แต่ว่าเคยเคยซ้อมอยู่นะก็แต่ว่านานแล้วไม่ก็ไม่นานหรอกแต่ว่าซ้อมแรกๆเนาะ
นานแล้วนานนานแล้วตั้งแต่พี่ยังอยู่แต่อันนี้เซตแบบเล่นเป็นอยู่ลองดู พวกโปโลพวกอะไรพวกเนี้ย
ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวนัดดูก็ไอ้ที่ตอนซ้อมก็เซตใหม่เนี่ยแหละพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
เข้ามางงเลยอะเจอแจ็คเก็ตเต็มเดียตามพี่อะ บอกว่าเราทิ้งแล้วแล้วแล้วตั้มแบบตั้มไม่เสียตั้มปล่อยไปได้ยังไงพี่ถามเขา
เพราะว่าจุกดึงตัวไปครับ เพราะว่าแต่จุกไปไหนครับ
น้องไตเติ้ลน้องไตเติ้ลไม่ใช่จูเขาชื่อน้องไตเติ้ล
นั่นแหละครับไปไปไหนอะพี่ไม่เห็น
ขอ
เขาไปนี่ครับ
จะบอกนะที่ที่แจ็คบอกแต่แต่นี่คือน้องจุกอ่ะเนี่ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
อ๋อ
ลองหลายๆทางหลายๆอย่าง ลองดูบรรยากาศใหม่ๆเห็นนึกว่าตอนแรกนึกว่าตั้มจะเซตนี้แบบมาโหดเลยอะไรเงี้ย
โหดเซตเนี้ยโหดแต่แค่น่าจะ ประสบการณ์มันน้อยเฉยนะตามเนาะ ยี่สิบห้าคนอ่ะ
ที่คุยกันนะตอนนี้ที่ผมสมมุติถ้าเกิดเอาจริงๆนะที่คุยกันปัญปัญหาเลยนะ คือมันมันอาจจะ
ไอจีนอ่ะ
หึ
พูดว่าตีไม่ชนะเพราะว่าผมซ้อมกับใครหรืออะไรเงี้ยแต่กับแก๊งที่ซ้อมมาทั้งหมดอะผมก็ แล้วสกอร์รวมผมไม่ไม่ไม่ตามใครเลยด้วยซ้ำ พอมาเล่นเนี้ยไม่ไม่รู้ว่าตีไม่ได้อะไรมัน มันเล่นไม่ออกอะอย่างบอสหรืออะไรมันก็บ่นให้ผมฟังว่าเออมันไม่มันไม่เหมือนมัน มันอาจจะต้องเล่น
เดี๋ยวไปรับน้องไตเติ้ลแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับไปรับน้องไตเติ้ลแป๊บนึงครับ
สนามจริงเยอะๆอะ
ใช่ดึงศพไม่ทันเขา
หลายๆอย่างเลยครับ
อ๋อดึงศพไม่ทัน
สวัสดีครับ